สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มื้อนี้ค่ะสาวเฉิ่มหาน้ำหมอกแล้วน้ำไม้ไปเอาเท้ามาละว่าสิกินลาบเท้าอยู่ให้แม่เลือกก็เพราะว่าอันใบไม้มันหลายเนาะค่ะยายแม่เลือกแล้วเขาก็เอามากินค่ะแต่ว่าสิ เติมพลังก่อนค่ะอยากกินอีกแล้วบ่แม่นหยังดอกเด้อค่ะตำบักหุ่งลวกข้าวปุ้น ปุ่นห่อหนึ่งนะคะเนี่ยถ้าเสริมมักลวกเส้นบะเละหลายแล้วก็มักมาเซน้ำไปจังซี่ก็จะได้เส้นใหญ่ขึ้นนะ แล้วก็บ่ขาดเด้อค่ะบ่ต้องย่านขาดผลพี่น้องเห็นบ่ แล้วผู้ใดมักเสด็จกับสาวออกค่ะแต่ว่าเสริมมักเซน้ำไว้แล้วกินไม่ไหม้เลย ใส่บักพริกค่ะใส่ลงไปเลย กำหนึ่ง เป็นนัวกันใส่ตอนตำน้ำ เตือนเนี่ยนะ เตือนเนี่ยว่าใส่ละ จะสิลงตัวลงอีกก็แห้งเสียบเด้อเสริม อืมโอ้ยส่งขาด อืม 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 ใส่บักเลยลงไปค่ะ สามหน่วย ต้องบักคืนคืนอีหลีเนาะแม่เนาะ บักกอกค่ะ <laughs> เดี๋ยวเอาไว้นี้นี่ก็ กอกจากสองหน่วย อืม หนาวสีกเดียวหน่อยๆก็พอละสมพอละ มันใส่บักกอกหลายละบ่กินบักนาว อืมบักกอกมันสม บักกอกกระส่งให้พี่น้องอยู่ค่ะ อืม ปูดองเด้อพี่น้องเนี่ย อันนี้คือหกเจ็ดมือแล้วยังคือเก่าอยู่พี่น้อง ปูมันเนื้อแน่นเนาะสาวเสริมบอกอันพี่น้องไปว่าปูแก้น่ะปูแก้คือปูเนื้อแน่นนะค่ะนี่พี่น้องอันเพิ่นทักมาถามสาวเสริมว่า คือว่าปูตัวใหญ่ๆคือว่าปูแก้อันมีแต่ลูกปูสั้นมันก็โตซ้ำนี่แหละค่ะ หมายถึงว่าเนื้อมันแน่นขึ้นเด็กขนาดโตแก่ๆมันก็ได้ค่ะก็ซ้ำนี่นึง นี่หอมหอมมือพี่น้องเพราะอยากสดน้ำกระปุกกันยังขายคือเก่าแล้วค่ะจนกว่าจะปูจะหมดสำหรับพี่น้องท่านใดที่ยังสนใจก็ทักเข้ามาลดค่ะ น้ำปลาแดกค่ะ เอาจองเขาเนี่ย น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกกับขวดซ้ำนี่แล้วค่ะขวดละสี่สิบห้าบาทใส่แกงใส่อ้อมใส่หยังก็ได้ค่ะ ค่ะยั่วพร้อมกันเลย อีปูสีมุน อืม เด้อบัดนี้เด้อบักเขือคืนได้ลืมมันบ่คืนแหมเธอจากไว้ อืม เออได้อยู่เนี่ยคันซ้ำเนี่ย คันใส่บักเขือคืนมันต้องคืนอันนี้มันกระโปรงประทันค่ะมันมีต้นเดียว กินแม่กินพ่อกินลูกกินอยู่เนี่ยค่ะ <laughs> ข้ามไปกระตำบักฮวง หอม เพิ่งบักพริกเป็นสีแดง บอกเลยบักพริกนะ อืม สีมกัน อืม อืม มึงหน่อไม้ไล่เฮา ต้มใหม่ๆ อยากยุ่ยไก่นี่จะไปหาหน่อไม้ไล่มาขายพี่น้องดอก ยุ่ไก่เก็บเห็ดกันเลย ตั้งใจกับนายหัวดำยี่รีว่าสิไปเอาหน่อไม้จากมืออยู่ แต่หน่อไม้นี่นะไม่ต้องไปเก็บเห็ดเลย
ได้บ่ล่ะ ไปฮอดป่าเห็ดไป ได้บ่
<laughs> เห็ดบ่ออกก็ยัง โอ้ยแต่ว่าเพิ่นไปมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นได้หลายเด้อเห็ดก้อพุ่นเนาะเถอะเนาะ โอ้ยซื้อ ปุ่นมาไว้ทางนี้ มาบัดนี้ยกบ่ได้ หน่วยนี้ยกบ่ได้ค่ะ โอ้แซ่บบ่ค่ะ อืม นี่
มันเสียงโคกมันเสียงสิ
ตำบักพริกดอกค่ะบ่แม่นตำบักหุ่ง แดงปื้อปื้อ เออ แดงปื้อปื้อซะแดงจึ้งครึ่งแม่มา นี่ก็ใส่น้ำปลาโรยลงไปค่ะอืมอืม บ่ต้องย่านเค็มแล้วค่ะข้าวปุ้นเสริมมิตรน้ำ แซ่ออกมาจากน้ำไหมๆมาเด้อบัดเนี่ยค่ะแซ่บๆน้ำกันพูนะ มาเด้อค่ะบัดเนี่ยมากินข้าวกินน้ำน้ำกัน ตำบักหุ่งค่ะพูนะ แซ่บๆสวยใส่ตำบักหุ่งบัดเนี่ยค่ะ กินผู้เดียวเด้อค่ะ อืม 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 ผักก็แซ่บ อืม ข้าวปุ้นก็ยังขายคือเก่าพี่น้อง สำหรับท่านใดที่ว่ามักข้าวปุ้นเสริมเพิ่นซื้อตลอดเลย ไปเมืองนอกเมืองนาเพิ่นก็เอาแต่ข้าวปุ้นเสริมไป อืม อืม เท้าเลือกยากแน่เขาจะได้กินกับตำบักหุ่งละ แปลวเท้าแปลวเท้านี่แปลวไก่เด้อพี่น้อง ยุสวยปุ่น อืม ตำหุ่งเผ็ดกระดอกกระเดือกค่ะ อืม อืมอืม อืม อืม สอนทำไมอะไร อืม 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 แซ่บหลาย บักกอกจะเสริมส่งให้พี่น้อง ส่งให้เฮิมไปแน่แล้วค่ะ ไปหาพวกนี้มันสุก หรือว่ายังไม่สุกกับบ่มไปก่อน อันส้นไม่สุกไปให้เงา อืม อืม บักกอกตำใส่ย้ำนี่ มันยังไม่มีต้นใดสุกเลยค่ะมีแต่ต้นนี้ต้นเดียว อืม อืม ปูดองกะขายจนกว่าสิหมดแล้วค่ะ บ่ได้โพสต์บ่ได้หยังหลาย เพราะว่า ของบ่มีหลายค่ะ ดองให้เป็นออเดอร์ออเดอร์ออเดอร์ไป คันโพสต์แบบนี้พี่น้อง อืม อืม แซ่บๆค่ะ อืม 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 เสียดายน้องใหม่ เผ็ดแซ่บดีก็ได้เด้อพี่น้อง มาพริกกำนึง เมื่อนี้พี่น้องทางปากขาด มันไปหาเห็ดมันได้แต่เห็ดก็ อืม อืม หาหน่อไม้มื้อนี้ก็เป็นคลิปปิดฤดูกาล คลิปปิดฤดูกาลหน่อไม้ หน่อไม้ป่า อืม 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 คันแม่นกินแต่แท้พี่น้องว่า นอต้นเพกมันสิกินได้บ้าง นอต้นเพกนอย้ายไง พอน้ำใหม่เลย นอย้ายก็น้ำใหม่อะไรอีก อืม น้ำตาแตกพี่น้อง เฮ้ย อืม อืม เมื่อวานนี้ได้มาก็มาแบ่งให้เพิ่นน้ำ เพิ่นไปน้ำกัน เพิ่นค้าหาแต่เห็นอะไรเพิ่นไม่ได้เอาน้ำใหม่ หืม อืม สุดยอด สุดยอดความแซ่บความนัว เนาะ สิพามาตัดบักมี่พี่น้อง บักมี่สุกอีกแล้ว สองสามหน่วยแล้วเนาะ ได้กินปีแรกก็แม่นเก้าหน่วยเลย แต่บ่รู้เด้อว่าหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ส่ำใดพี่น้องแต่ว่าบัวเพิ่น เต็มหมด เดี๋ยวปีหน้าก็ อืม หรือว่าบะหมี่มันเป็นตลอด มันเป็นยาม ปีหน้าก็จะลิ อืม ครับ ขนาดต้มแล้วยังเปลือกแข็งอยู่นะไหมเนี่ย ถึงว่านอกเพิ่นอ่อนดีเห็นละ เวลามาต้มมันอย่างมันอ่อนเดียว พี่น้องมันเปลือกแข็งเลยพี่น้อง คิดว่าเด้อ มันหุ่มอากาศได้ดี หุ่มอากาศหุ่มนั่นหุ่มนี่ได้ดี อืมมันเป็นตำมะฮุ่งดอกเนี่ย ตำมะพริก มีความสุขขึ้นยังเนี่ยพี่น้อง อยากตำห้องก็ไปเอาอยู่หลังบ้าน ดกดก อืม ปูนัว พยายามเก่งก็อยากกลืนก็กลืนแล้วนะค่ะแล้วเสริมมากากลืน ปูมันละ ประกอบขันพี่น้องสร้างกับมาเสริมกันไปเอาไม้ คัดเอาต้มแซ่บให้เยอะดอกค่ะ อืม อืม อืมโอ้แซ่บนะแม่ แซ่บหลาย ต้มใส่เกลือใส่แป้งนัวหน่อยนึง ใส่แป้งนัวอันปกติคนกับมักแห้งแป้งมักแป้งนัวอยู่แล้วนะ ไปที่เนี่ย พี่น้องบอกมา ใส่แป้งนัวหน่อยนึง แห้งนัวดี จืดเร็ว อืม อืม กินปูสดๆคือมันไม่เป็นนะ ขันสันสิไม่ให้คลิปปูไต้ดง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 อยู่ต่ำห้องอยู่ต่ำ ขันกินเป็น อืมพอ อืม แซ่บหลายค่ะ อืม ตาแดงเลย เผ็ดหลาย เอาละเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจเสริมในเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์